สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกนะครับ ในเรื่องของการเตรียมตัวนะครับสำหรับคนที่ติดทหารเกณฑ์หรือว่าคนที่สมัครนะครับ อันนี้เป็นประสบการณ์ตรงจากผมเลยนะครับ ว่าควรเตรียมตัวอย่างไรเอาอะไรไปบ้างนะครับ วันแรกอาจจะมีหลายคนสงสัยนะครับ เพราะยังไม่เคยสัมผัสประสบการณ์แบบนี้มาก่อนนะครับผม อันนี้ผมก็จะมาพูดว่าเราควรเอาอะไรไปบ้าง เตรียมอะไรไปบ้างนะครับ อ่าหนึ่งเลยที่ขาดไม่ได้นะครับคือเงินนะครับ เงินอันนี้สำคัญมากนะครับ อ่ายิ่งเอาไปเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ อันนี้ผมพูดจากประสบการณ์ตรงของผมนะครับ ยิ่งเอาไปเยอะเท่าไหร่ยิ่งดี เพราะบางคนอาจจะเตรียมไปน้อย แต่ว่าเอาบัตรเครดิตไปด้วยได้นะครับ บัตร เอ ที เอ็ม บัตรกดเงินสดอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าที่ค่ายฝึกนะครับ เขาจะมีตู้กดเงินสดให้นะครับ ถ้าไม่อยากเตรียมเงินสดไปเยอะๆก็พกบัตรไปด้วยนะครับผม สำหรับคนที่เตรียมไปน้อยแล้วก็ไม่มีบัตรอันนี้นะครับ ทางค่ายเขาก็จะมีคูปองให้เบิกนะครับ แล้วเขาก็จะมาตัดยอดออกจากเงินเดือนทีหลังนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับสำหรับคนที่เตรียมเงินไปน้อยแล้วก็ไม่มีบัตรเครดิตนะครับ เรื่องที่สอง ข้อที่สองคือ กางเกงในนะครับ อันนี้ผมพูดได้เลยว่า ก่อนผมไปผมเอาไปสามตัวนะครับ อันนี้ผมเตรียมไปสามตัวสำหรับตัวผมเองนะ เพราะว่าทางค่ายเขาจะตอนผัดผมนะครับ ผมเป็นผัดหนึ่งทับหกสามนะครับ อ่าตอนผัดผมเนี่ยประมาณ สามสี่ วันได้นะครับ เขาถึงแจกกางเกงในนะครับ แต่ดีที่ตัวผมอ่าเอาไปด้วยประมาณ สามสี่ ตัวนะครับ อันนี้ก็ก็พอใช้ก่อนที่เขาจะแจกนะครับ อันนี้ผมบอกเลยว่ายิ่งเตรียมไปเยอะก็ยิ่งดีนะครับ เพราะบางทีอ่ะเขาอาจไปปุ๊บเขาอาจจะยังไม่แจกเลยนะครับ ก็ต้องรอประมาณ สอง วัน สาม วันอะไรอย่างนี้แล้วแต่ทางศูนย์ฝึกเขานะครับ อ่าแล้วก็ของใช้ส่วนตัวอันนี้แปรงสีฟัน ยาสีฟัน ครีมทาผิว ครีมล้างหน้า อ่าสบู่ ยาสระผมอะไรอย่างนี้ เตรียมไปได้หมดเลยนะครับ น้ำหงน้ำหอมอะไรอย่างนี้ ใครอยากเอาไปเอาไปหมดเลย เอาไปได้หมดเลยนะครับ เพราะทางค่ายเขาไม่ยึดนะครับ อ่าแล้วก็ยารักษาโรค ยาประจำตัวนี้ใครมีโรคอะไรก็เตรียมไปได้เลยครับ หลักๆก็ยาพารายาแก้ไอ ยาแก้แพ้นะครับ ภูมิแพ้อากาศอะไรอย่างเงี้ย ใครเป็นหวัดบ่อย แพ้ฝุ่นแพ้อะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำให้เตรียมตัวติดตัวไปด้วยนะครับผม อันนี้ก็ แล้วก็ อ่า โทรศัพท์ เอ่อ บางคนสงสัยว่าโทรศัพท์อันนี้พกไปได้ไหม เขายึดไหม อันนี้ก็ประสบการณ์ตรงเลยนะครับ ก็คือโทรศัพท์พกไปได้นะครับ แนะนำ แนะนำพกติดตัวไปเลยนะครับ อ่า พอเข้าไปถึงค่าย เขาแจกแจงอะไรเสร็จ เขาก็จะยึดนะครับ ยึดไว้ แล้วก็พอฝึกเสร็จ เขาก็จะแจกคืน แต่ตอนแจกคืนนี่สำคัญนะครับ แนะนำให้เอาโทรศัพท์ติดตัวไปด้วย เพราะว่าวันที่เขาแจกคืนคือวันที่เขาจะปล่อย ปล่อยวันที่ย้ายหน่วยอะครับ เขาจะแจกคืน แล้วก็เราจะสามารถโทรติดต่อญาติ อ่า โทรหาญาติว่าบาง บาง บางทีเขาอาจจะปล่อยเยี่ยมญาติอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะแจกโทรศัพท์นะครับ เราจะได้มีโทรศัพท์ไว้ติดต่อนะครับ อันนี้สำคัญเลยนะครับ แนะนำว่าให้เอาไปด้วยนะครับ แต่พอไปถึงค่ายเขาจะยึด แล้วพอฝึกเสร็จเขาก็ค่อยจะแจกคืนนะครับ อ่า แล้วก็ เอ่อ เงินพูดไปแล้ว กางเกงใน ของใช้ส่วนตัวยารักษาโรค อ่า เรื่องเสื้อผ้าอะไรเนี่ย เป็นไปได้ก็ไม่ต้องเอาไปก็ได้นะครับ เสื้อกางเกงขาสั้น เสื้อวอร์ม เสื้ออะไรอย่างเงี้ย จำเป็นก็ไม่ต้องเอาไปก็ได้ เพราะไปที่นู่นเขาก็จะมีชุดพละแจกนะครับ ก็ใส่เป็นชุดพละของเขาไปเลยนะครับ อันนี้ตอนนอนตอนอะไร หรือว่าใครอยากพกไปใส่ตอนนอนตอนอะไรอย่างเงี้ยก็ ก็ได้นะครับ พกไปไว้ใส่ก็จะใส่ได้เฉพาะตอนนอนนะครับ ถ้าเป็นวันฝึกวันอะไรเงี้ยก็จะใส่ได้แค่ชุดพละของทางค่ายเลยนะครับ จะไม่สามารถใส่ชุดอื่นได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดประมาณนี้นะครับ สำหรับคนที่สงสัยว่าควรเตรียมอะไรไปบ้างนะครับ อ่า หลักๆก็ที่พูดไปก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาพูดถึงการเลือกหน่วยย้ายหน่วยนะครับ เดี๋ยวมีเวลาว่างก็จะมาอัดคลิปลงให้ทุกท่านได้รับชมอีกครั้งนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ